สวัสดีค่ะ วันนี้นัชชา นะคะ มาเยี่ยมสวนของคุณป้าศันสนีย์นะคะ เจ้าของสวนมะนาว แป้นพิจิตร มะนาว เปลือก บางน้ำเยอะนะคะ ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ออร์แกนิกคุณภาพสูงของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมสวนกันค่ะ นี่นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนมะนาว ของคุณป้าศันสนีย์นะคะ ทูนเกล้าไร้เมล็ดนะคะ เมื่อก่อนของคุณป้าไม่ได้ดกแล้วก็ผิวบางอย่างนี้นะคะ เมื่อก่อนของคุณป้าจะ ไม่ค่อยมีลูกแล้วก็เปลือกหนาน้ำน้อยนะคะ หลังจากที่คุณป้าเปลี่ยนมาใช้ ปุ๋ยดวงเมือง เพียงแค่3 เดือนนะคะ ความเปลี่ยนแปลงก็มานะคะ ก็คือเปลือกบางลงลูกใหญ่ขึ้น แล้วก็ ดกขึ้นนะคะ มะนาวสวนคุณป้าศันสนีย์ก็ประมาณ9 ลูกนะคะ1 กิโลนะคะ ลูกละขีด ขีดขีดนิดๆนะคะ แล้วก็สวนของคุณป้าก็จะปลูก โกโก้นะคะ รวมถึงมะยมชิด และมะม่วงพันธุ์ต่างๆนะคะ ในสวนของคุณป้า ท่านใดที่สนใจนะคะ จะ ติดต่อขอซื้อมะนาวนะคะ เดี๋ยวนัชชาจะลง เบอร์โทรหรือไม่ก็ติดต่อมาทางนัชชาก็ได้นะคะ 0860939929 นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นัชชาอยู่กับคุณป้าศันสนีย์นะคะ คุณป้าเจ้าของสวนไร่มะนาว
กับโกโก้
ปลอดสาร คุณป้าบอกว่าต้องโฆษณาโกโก้ด้วย <laughs> ค่ะวันนี้
ปลูก ปลูกแซมกันปลูกแซมกัน
ใช่ใช่วันนี้เราอยู่กับคุณป้านะคะ เจ้าของไร่มะนาวปลอดสารนะคะปลอดสาร100%
100% ค่ะ
เพราะว่าสวนของเรานี่จะไม่ใช้ทั้ง ยาฆ่าแมลงที่มันเป็น
ยาฆ่าหญ้าเราไม่ใช้ใช้ตัดหญ้า
ยาฆ่าหญ้าก็ไม่ใช้ใช้ตัดหญ้า
ค่ะ
แล้วไอตัวฆ่าแมลงนี่เราใช้ตัวไหนคะคุณป้า
ฆ่าแมลงที่เรา
ฉีดอะค่ะไล่แมลงอะค่ะ
อ๋อใช้
เมทาซานไหมใช่ไหม
เอ๊ะอะไรล่ะผอต้องบอกผอเมตาซานเมตาซาน
<laughs> ใช่ต้องบอกผอ ถ้าเป็นยา ไล่แมลงของคุณป้าก็จะเป็นเมทาซานนะคะ ก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ ไล่แมลงนะคะเขาจะไม่ได้ฆ่าแมลงแต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มปริมาณหมายถึงว่าปกติไล่เราจะใช้3ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเรา จะฆ่าเราก็ใส่ไป5อะไรเงี้ยแต่ว่าต้น แมลงที่มันดื้อด้านเปลือกปีกแข็งหน่อยมันก็ไม่ตายมันอาจจะมึนเมาแค่นั้นเนาะ
ค่ะ
ส่วนมะนาวนี้ก็เมื่อก่อนคุณป้าบอกว่าเปลือกจะหนา
ค่ะ
ใช่ไหมคะเปลือกหนาแล้วก็น้ำน้อยนะคะแต่ตอนนี้หลังจากที่เราใช้
ใช่
ปุ๋ยดงเมืองใส่ไปกี่เดือนคะความเปลี่ยนแปลง
ก็ ตอนที่ ฝนลงเราก็ใส่เริ่มใส่เนี่ยค่ะ
ถึง5 เดือนไหมหรือว่าอยู่ประมาณ3 เดือน
โอ้มันใส่สองครั้งแล้วอะ
อ๋อ
เออ
ก็
ใส่สองครั้งแล้วนะ
ใส่2 ครั้งก็คือ15 วันใส่ครั้งหนึ่งก็ประมาณ1 เดือนนะคะคุณป้าบอกว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือ เปลือกของเขาเนี่ยจะเริ่มบางลงแล้วก็น้ำเยอะนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนัชชาจะ ลองบีบให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะว่า1 ลูกของคุณป้าเนี่ยน้ำมะนาวเนี่ย จะได้ปริมาณเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะนัชชาขอฝาก ให้กับ เกษตรกรแล้วก็ทุกท่านนะคะ ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยนะคะในการลดละเลิกในการใช้สารเคมีนะคะเพราะว่า1มันดีต่อสุขภาพของเจ้าของสวนแล้วก็2นะคะมันดีต่อผู้บริโภคอย่างเราๆเนาะวันนี้นัชชาต้องขอขอบคุณคุณป้านะคะ
ค่ะ
ที่เป็นเจ้าของสวนต้นแบบแล้วก็ตัวอย่างอีกเจ้าของสวนหนึ่งนะคะ
อยู่ที่พนมสารคาม
แหน่คุณป้าอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่พนมสารคาม
ถ้าจะมา
อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราตำบลท่าถ่านหมู่ 2
น่ะ หมู่2เบอร์โทรแล้วคะเบอร์โทร
081
081
859
859
9006
วันนี้นะคะมะนาวแพงแต่ถ้ามารับที่สวนขายกิโลละ
40 บาท
40 บาทนะคะ
มะนาวแป้นก็มีไร้เมล็ดก็มี
10 มะนาวแป้นก็มีไร้เมล็ดก็มีแล้วแต่ความชอบของ
แล้วก็พันมะนาวก็มีพันมะนาวตอนไว้เพื่อให้ลูกค้า
มารับที่สวนต้นละเท่าไหร่คะ
ต้นละ50 บาท
ต้นละ50 บาท
จ้ะ
แล้วหนูเห็นมีมะม่วง
มะม่วงมีหลายพันธุ์ค่ะมะม่วง
เนี่ยนะคะถ้า
เขียวใหญ่น้ำดอกไม้มัน
ค่ะ
กาลเกต เอ่อ มหาชนก
มหาชนก โอ้นี่คุณป้าถือไม้ให้น้องหน่อยถือไม้ให้นะ
มหาชนก
นี่ โปรโมทกันเห็นเลยนะคะนี
จ้าจ้า
่ มะม่วง
มะม่วง
ขอดูเนื้อหน่อยขอดูเนื้อหน่อยเอาเนื้อเนาะเนื้อเหลืองนะคะ
เนื้อเหลือง <laughs> พันนี้ลูกใหญ่
นี่ อันนี้ลูกใหญ่
ไม่เปรี้ยวเลย
อันนี้เขาเรียกอะไรคะคุณป้า
เขียวใหญ่
อันนี้คือเขียวใหญ่นะคะรสชาติมันจะอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ
ไมโครโฟนอย่าบังหน้าแม่
อมเปรี้ยวนิดๆแล้วก็ รสชาติดีมากสำหรับคนที่ชอบทานมะม่วงที่แบบว่า มะม่วงดิบนะคะกรอบอร่อย
กรอบ ค่ะ
เนี่ยค่ะการันตีโดยผอ.นะคะเนี่ยหมดลูกเลย <laughs> คนเดียว <laughs> คนเดียวเลยนะคะ นะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นัชชาก็ขอฝากนะคะทุกท่านนะคะ ถ้าผ่านมาหรือว่าตั้งใจจะมาแวะซื้อมะม่วงมะนาวนะคะปลอดสารนะคะส่วนนี้การันตีเลยค่ะว่าปลอดสาร 100% นะคะช่วยเหลือเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์ 100% นะคะสำหรับวันนี้นัชชาก็ฝากขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัชชาโกโก้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ